สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะกับหมอฝนค่ะ
น้องซิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่นะท่านผู้ชมนะ เช้าวันใหม่ก็มาพร้อมกับซิมาพร้อมยังเลือกตั้งบัตรสี่ใบ
ก็กาแม่งไม่เอาทุกอันน่ะ งงไปหมดแล้ว
เอ้ยไม่เอาไม่ได้นะเขาเขามีคำถามคือหนึ่งจะยกเลิก
บัตรอะไรตั้งสี่ใบ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามหรือไม่
อ๋อ หมายถึงว่าอันเนี้ย
บอกไม่เอาก็ไม่ได้สิบางคนบอกสนับสนุนให้ยกเลิก
เออ
เอ่อบางคนบอกไม่สนับสนุน
สี่สาม ก็ยกเลิกไปเลย เพราะมันเอาไปขึ้นกับสหประชาชาติ
อืม
มีหรือไม่มีตอนเนี้ย ความเสี่ยงของการไม่มีในมุมมองของซีมา มันน้อยกว่าการมีอยู่
เอ่อ
เพราะว่าการมีอยู่มันไม่ได้มีอยู่แค่สองประเทศ
เอ
มันมันเป็นที่รับรู้ของสหประชาชาติ แล้วมันอาจจะทำให้เราได้รับผลกระทบตามมาในภายหลัง แต่ถ้ามันไม่มีเรามาคุยกันใหม่ได้
ตอนนี้ ตอนนี้ครม.เขาบอกผมเป็นครม.เฉพาะกิจนะผมไม่สามารถยกเลิกอย่างที่ผมพูดได้ตอนที่ผมเอ่อเป็นฝ่ายค้าน
เห็นหรือยังว่าเขาตอแหลออกมา เขาตอแหลมานานแล้ว แต่ว่าประชาชนน่ะไม่รู้ว่ารู้หรือยัง
เออ
พรรคประชาชนก็ไม่รู้ว่ารู้หรือยัง และไออดิศรอะไรนะยูเกต สสพรรคประชาชนก็ตอแหลในสภาอีก
ชื่ออดิศรเหรอ
ใช่ ชื่ออดิศรหรือชื่ออะไรอ่ะจุลพงษ์จุลพงษ์อยู่เกต
เออเออเออเดี๋ยวงงกันไปหมด
เอ่ออดิศรเพียงเศษ
เออเออ
ขออภัยขออภัย อันนี้ก็ไปตอแหลอีกบอกว่าที่ไปปราศัยเกี่ยวกับกรณีเขากระโดงพูดโกหกจิบหายแล้วประเทศไทย ขนาดสสอภิปรายยังโกหกเลย
แล้ว
ประชาชนจะอยู่ยังไงครับท่าน
เหตุการณ์ที่เขายอมออกมายอมรับว่าเขาโกหกเนี่ยคือช่วงที่เขาอภิปรายตอนสมัยคุณอุ๊งอิ๊งนะ
ค่ะ
อ่าอภิปรายคุณ
โอ้โห
อนุทินน่ะตอนสมัยคุณอุ๊งอิ๊งนะ
ค่ะ
ไม่ใช่สมัยตอนนี้นะ
ใช่
นะแต่ตอนหลังมาออกมาบอกว่าเฮ้ยไอ้ข้อมูล
ข้อมูลเท็จ
เอ่อข้อมูลที่ออกมาเอามาอภิปรายให้ฟังเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จ
ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคุณผู้ชม
<laughs>
มันได้เหรอ
เขาบอกว่าพรรคเป็นคนจัดการเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่คุณจะมาอ่านหรือคุณจะมาอะไรอ่ะคุณไม่มีการแบบว่า
ต้องบอกขออนุญาต เราเป็นนักข่าวเราได้ข้อมูลมา
เออ
เราต้องนำมากรองก่อน นำมาพิจารณาก่อนอะไรที่ไม่ใช่
เออ
หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ใช่ เราเหยียบไปเรายังต้องถามเลยว่า
ไม่ใช่ก็คือไม่พูดไม่แน่ใจไม่พูด
ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงเวลาเราจะด่าใครอะเรายังต้องถามเลยแบบ
อ่า
อย่างคดีหัวอย่างเงี้ย เรายังต้องถามเป็นคำถามเลยว่าท่านหัวใช่หรือไม่ท่านลองไปคิดดู
เออเออ
อันนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกาศข่าวต้องวางตัวเป็นกลางเราจะไปกล่าวหาไม่ได้เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับแต่ท่านเป็นถึงสสท่านไม่ตรวจสอบข้อมูลที่มีอยู่ในมือ
อืม อืม
แล้วเอาไปอภิปรายแล้วก็มาบอกว่าข้อมูลนั้นเป็นเท็จพรรคจัดหาให้
อืม
นี่คืออะไร
เออ เออยังไงจะย้ายพรรคอ่ะ ฮะเขาบอกว่ามี
ไม่ควรจะมีหน้าอยู่ในสภาไทย
มีหลังหลังจากที่มีการอภิปรายไปมีการโดนฟ้องร้องไง พอมีฟ้องมีฟ้องร้องมีอะไรพวกนี้กันขึ้นมาก็เลยอาจจะมีการกลับลำแต่จริงๆแล้วก็ดูเหมือนจะกลับลำหลายคนนะจะว่าไปเมื่อวานนี้นั่งฟังอภิปราย
แล้ว แล้วกลับลำหลายคนประเด็นคือประชาชนไว้วางใจสสพรรคประชาชนกับข้อมูลมั่วได้หรือเปล่า
เราเคยพูดไปแล้วว่าข้อมูลมั่วหลายเรื่อง
ใช่แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีใครออกมายอมรับ
แต่มี แต่มีแต่ด้อมส้มออกมาปกป้องไง
แต่รอบนี้ แต่รอบนี้สสพวกคุณน่ะออกมายอมรับว่าโกหกใช้ข้อมูลเท็จว่ามั่ว
มั่วจริงหรือเปล่าไม่รู้ด้วย
อาจจะเป็นการไปหัวไปดีลอะไรกันแล้วก็เลยออกมายอมบอกว่ามั่ว เราก็ไม่ทราบ
เออเออเออ
หรืออาจจะข้อมูลมั่วจริงๆเราก็ไม่ทราบแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนไม่ควรจะเกิดขึ้นกับสส
เออ เออ
ในประเทศใดเลยพฤติกรรมแบบนี้
ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสภา นะเราไม่ใช่ประเทศสแกมเมอร์นะ เราไม่ใช่ประเทศมิจฉาชีพนะเราไม่ใช่กัมพูชานะท่านผู้ชมนะที่
ไล่มันไปอยู่กัมพูชาซะให้หมดไอ้พวกเนี้ย
ที่แบบเฮ้ยเอ่อออกมายอมรับว่าข้อมูลที่เราใช้เป็นข้อมูลมั่ว
อืม
ก่อนออกมาไม่มีการกรองก่อนแล้วแล้วมีผู้ช่วยสสไปทำเพื่ออะไรเออท่านผู้ชมนะ
เออ
และอันนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะนี่แค่เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรื่องเดียวนะต้องออกเขาจะถามมาว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิกสิมามาตอบว่าไม่ไม่ไม่หมดเลยไม่ได้
เอ็มโอ
แล้วแต่
ยู สี่สิบสาม เราก็ยกเลิกไปเลย
และแล้วแต่ต้องบอกว่าแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละท่าน แล้วก็เรื่องอะไรอ่ะ <coughs> นอกจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อ๋อจะทำประชามติหรือไม่ อาจจะยกเลิกกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบหรือไม่
อืม
ตอบอยู่ดีๆตอบไม่ไม่ได้นะ
ยกเลิกไง
อ่าแล้วก็ต้องตอบว่าเราจะยกเลิก
แต่ถ้าให้เลือกสสสสวอะไรเราไม่เลือกหรอก
มันควรจะมีอีกใบหนึ่ง
ไม่อะไร
จะยกเลิกสวหรือไม่
มงคลแม่งไม่กล้าออกหรอกมงคลฟิล์ม
เออเออเออ
ไม่ใช่สหนะ
<coughs>
ไม่ใช่สหมงคลจุดๆๆนะ
อืม
มงคลฟิล์ม
เออเมื่อวานนี้เออ
ขนาดเมื่อวานนี้นะ แหมเจ็บปวดอาจารย์นันทนาลุกขึ้นประท้วงอยู่ดี
เออ
มันตัดกลางลำเลยอะ เพราะว่าอะไรเพราะพูดพาดพิงถึงตัวเองหรือเปล่า
อืม
อยู่บนบัลลังก์
เรื่องหัวสว
พูดพาดพิงหรือเปล่าปกติท่านประธานท่านอื่นก็จะแบบอาประท้วงคุณประท้วงซะให้จบแล้วคนต่อไปประท้วงคุณต้องรอคิวก่อนให้อาจารย์นันทนาพูดให้จบก่อนนี่คือคนอื่นมาแทรกปุ๊บแล้วตัดอาจารย์นันทนาออกไปเลยโอ้ชิบหายแล้วประธานโอ้โหประเทศไทยเราเสียหายมงคลฟิล์ม
อืม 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 เออ เออเนี่ยยังสงสัยอยู่ท่านผู้ชมก็โดยปกติแล้วเนี่ยแหมแล้วแล้วแบบเนี้ยถ้าจะมาบอกว่าให้ประธานสภาเปลี่ยนคน
ค่ะ เออ
ให้รองประธานสภาเปลี่ยนคน นี่ขนาดยังไม่เปลี่ยนคนนะ
อ่า
เป็นคนเป็นคนสีน้ำเงินนะขึ้นแค่คนเดียวแค่คนเดียวนะ
หรือเปล่าเออ แค่คนเดียว
เออ ท่านผู้ชมยังตัดกันอย่างนี้เลยอะ
อืม
ตัดกันดื้อๆอะ
น่า
เออ
น่านะ
แล้วท่านมาด่า ท่านมาด่าใครวันก่อน ท่านด่าแล้วคุณฉลาดอะ อ่า ที่บอกว่าไม่ครบองค์ประชุมก็เลยปิดปิดประชุมไป เอ้าก็มันไม่ครบอ่ะ
อืม
ถ้ามันครบเขาก็เปิดประชุมต่อถูกไหม
ยังให้ทำไงอ่ะ เออ
เออ อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่นี่คือ
ค่ะ
คนครบ แถลงนโยบาย ทุกอย่างทุกคนอยู่ในห้อง อาจารย์นันทนากำลังประท้วง
อืม
อ่า แล้วก็ประท้วงในส่วนที่ดีด้วยนะท่านผู้ชม คือคุณทวีเขาพูดก่อนถูกไหม
ถูก
อ่า แล้วมีคนประท้วงคุณทวี คุณอาจารย์นันทนาก็ประท้วงของคนประท้วงอีกทีนึง
คือจริงๆอ่ะไม่ใช่คุณทวีพูดก่อนหรอกเนี่ยถ้าไล่ๆมาดูดีๆเนี่ยโอ้โหมีหลายคน
อ่า มีหลายคน
มีอาจารย์บวรศักดิ์แล้วก็มีทั้งทางด้านของคุณทวีก็ขึ้นมาพูดถัดจากคุณทวีเนี่ยเป็นคุณอดิศรที่เริ่มตีกันนะฮะแล้วก็โมเมนต์คุณอดิศรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะไปต่ออาจารย์ธนาซึ่งเนี่ยเดี๋ยวกำลังทำ
อ่า แต่อาจารย์นันทนาเขาประท้วงของคนประท้วงไง ประท้วงคนประท้วง
ก็ประท้วงของคนประท้วงซึ่งจริงๆที่ผ่านมานี่ก็คือประท้วงผู้ประท้วงเหมือนกันทั้งหมดเลยทั้งยวงเลยแต่เกี่ยวข้องกับคดีหัวสวและคดีเขากระโดง
เอออีกทีหนึ่ง อืมอืมอืม อืม นั่นแหละ แล้วก็ตัดอาจารย์นันทนาไปเป็นคุณแนนซะงั้น
เอองงมาก
เราก็รู้อยู่ว่าคุณแนนมาจาก
แม่
ไม่ได้มาจากบุรีรัมย์ มาจากอุบล
แต่ก็รู้ว่ามาจากสายไหนไง
เป็นสสอุบล แต่ก็สายไหนอ่ะ สายปราสาทนะ สายปราสาท
อ่า
อืม ท่านผู้ชม โอ้โห เมื่อวานนี้สนุกสนานกันไปนะ และอีกสองใบคืออะไร อีกสองใบก็เลือกสสก็เลือกอะไรนะ สส อ่า บัญชีรายชื่อใช่ไหม เอ่อ เลือกพรรคไว้ง่ายนะ ท่านผู้ชมนะ สี่ใบคำถามคือ
แค่สองใบประชาชนก็กาไม่ถูกแล้วเนี่ยคุณเรียมคุณเรียมขาดช่วยบอกซิว่าสองใบอ่ะรอบที่แล้วอ่ะ
ยังงงเลย ยังต้องถามเลย
รอบที่แล้วนะกาถูกหรือเปล่าไม่ได้ว่าไปกาเบอร์สลับกันนิดนึงเนี่ยจากที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยกลายเป็นเลือกพรรคประชาชนและอีกใบหนึ่งจะเลือกพรรคประชาชนกลายเป็นเลือกพรรคภูมิใจไทยขึ้นมายิ่งได้เลยนะ
<coughs> เออ
สลับไขว้ไปไขว้มาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ
เออ เออ เขาบอกว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเป็นรัฐบาลโปลิโอ
ปอลิโอไอปอลิโออ่ะ
<laughs> เสียขาไง เสียขา ขาเดี้ยงไปข้าง
ไอปอลิโออ่ะไม่เท่าไหร่แต่ซีมาชอบอันนี้จากท่านเดียวกันเลยที่พูดคุณชัยชนะเดชเดโช
เออ เออ
รัฐบาลสตันแมนใช้ตัวแทนมาเอาตำแหน่งก็ได้ อ่า
เออ เออเออเออ
เอาสิ รัฐบาลสตันแมนเพราะว่าพ่อขึ้นมาดำรงตำแหน่งไม่ได้ติดคดีส่งลูกสาวเข้าไป
แล้วพ่อต้องบอกเลยนะท่านผู้ชมข่าวข่าวมาว่าพ่อเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่พรรคนั้นต่อด้วยนะจะบอกให้ในอนาคต
เอ อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนี่หมายถึงคนที่บ้านซีมาไปซื้อที่ใช่ไหม เอามีหลายคน
เอาคนอ๋อเหรอเอานั่นพ่อโอ้โหใช่ใช่ใช่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพ่อลูก
มันมันแยกยาก เอาพ่อไม่ลงเอาลูกมาเสียบพี่ไม่ได้เอาน้องมาแทน
อ่า อ่าอ่า
กูไม่ได้เอาเมียไปอยู่
นี่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยนะโอ้โหรัฐบาลอะไรครอบครัว
เออ
อ่าอ่า
นะ
แต่นี่คือรัฐบาลอะไรอ่ะ
บ้านใหญ่
สายสัมพันธ์
แม่พูดยากจะบอกบ้านใหญ่ก็ไม่ได้รัฐบาล
เออ
เขาเขาก็ใหญ่จริงอ่ะเพราะว่าบ้านเขามีลูกออกมาขยันทำลูกแล้วก็ให้ลูกไปดองกับบ้านใหญ่ๆบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นเอาไว้
เกี่ยว connection รัฐบาล connection connection
connection อ่ะรัฐบาล connection นะฮะแม่
เออนะท่านผู้ชมนะ
สุดยอด
โอ้ยหลายท่านบอกอยากจะรู้อ่ะตกลงว่าบ้านไหนอะที่ที่บอกว่าให้ลูกมาแทนแล้วก็อนาคตจะอาจจะไม่อยู่โอ้ยอยากรู้เหรอ อยากรู้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าค่ะ